สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critics ได้แล้ววันนี้ค่ะ ทีมเพื่อแพทย์โผล่ร้องสมศักดิ์ค้านผลเลือกตั้งบอร์ดแพทยสภาชุดหมออมรเปิดลับผู้บริหารกรรมการบางคนเป็นเสื้อแดงค่ะ แพทย์หญิงอรพรรณ์เมธาดิลกกุลค่ะหัวหน้าทีมเพื่อแพทย์ค่ะได้ยื่นหนังสือถึงนายสมศักดิ์เทพสุทินสภานายกพิเศษแห่งแพทยสภาและแพทย์หญิงสมศรีเผ่าสวัสดิ์นายกแพทยสภาพร้อมคณะกรรมการแพทยสภาเรียกร้องให้ตรวจสอบกระบวนการจัดการเลือกตั้งกรรมการแพทยสภาหลังพบความผิดปกติหลายประการที่อาจส่งผลกระทบต่อความสุจริตและโปร่งใสเลือกตั้งสุจริตโปร่งใสหรือไม่ค่ะ นายแพทย์วรงค์ค่ะได้ออกมาเปิดเผยนะก่อนหน้านี้บอกว่าเพื่อนแพทย์ในฐานะสมาชิกแพทยสภาส่งตรงมาให้ผมได้อ่านนะผมจึงเอาบทสรุปที่สำคัญที่เขาวิเคราะห์ทางการแพทย์นำมาให้อ่านดูแล้วถ้าทุกอย่างตรงไปตรงมาคณะที่ช่วยนายทักษิณน่าจะรอดยากนะปี 2568 จึงเป็นปีแห่งความจริงต้องปรากฏซึ่งในจดหมายที่ถูกส่งมาฉบับเดียวกันนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจก็คือแพทยสภามีผู้บริหารบางคนเป็นเสื้อแดงค่ะก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ด้วยนะที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นในรอบวันที่ทาง The Critics ได้นำเสนอไปค่ะในช่องทางนี้นะไปติดตามกันเยอะๆนะคะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 15 มกราคม 2568 ณ ห้องประชุมสิริวัฒนภักดีชั้น 3 อาคารมหิตลาธิเบศรกระทรวงสาธารณสุขค่ะแพทยสภาได้ประกาศเรื่องผลการเลือกตั้งกรรมการแพทยสภาวาระพ.ศ. 2568 ถึงพ.ศ. 2570 โดยนายแพทย์สุรพจน์สุวรรณพานิชค่ะประธานคณะอนุกรรมการเลือกตั้งกรรมการแพทยสภาวาระพ.ศ. 2568 ถึงพ.ศ. 2570 ค่ะเป็นประธานในการนับคะแนนการเลือกตั้งกรรมการนะคะทั้งนี้เนี่ยกำหนดให้การเลือกตั้งกรรมการแพทยสภาเลือกได้จำนวน 35 ท่านกระทำได้ 2 วิธีก็คือ 1 ค่ะวิธีการลงคะแนนบัตรเลือกตั้งวิธีเดิมนะคะเริ่มส่งบัตรเลือกตั้งไปยังสมาชิกตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 และส่งกลับมายังสำนักงานเลขาธิการแพทยสภาภายในวันที่ 14 มกราคม 2568 เวลา 16:30 น.ค่ะวิธีที่ 2 ค่ะก็คือการลงคะแนนแบบบัตรอิเล็กทรอนิกส์ค่ะก็เปิดให้สมาชิกลงคะแนนระบบ e-vote นะตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 เวลา 8:30 น.ถึงวันที่ 14 มกราคม 2568 เวลา 16:30 น.ด้วย 2 วิธีนี้นะคะดังนี้เนี่ย 1 คือการลงคะแนนแบบบัตรเลือกตั้งคณะอนุกรรมการดำเนินการเลือกตั้งกรรมการแพทยสภาได้ดำเนินการตรวจนับคะแนนจากบัตรเลือกตั้งจากจำนวนทั้งหมด 62,283 บัตร ส่งกลับมา 9,223 บัตรค่ะ ตรวจสอบแล้วค่ะเป็นบัตรดี 8,933 บัตร และบัตรเสีย 290 บัตรค่ะ แพทย์หญิงอรพรรณ์เมธาดิลกกุลค่ะหัวหน้าทีมเพื่อแพทย์ค่ะได้ยื่นหนังสือถึงนายสมศักดิ์เทพสุทินค่ะสภานายกพิเศษแห่งแพทยสภาและแพทย์หญิงสมศรีเผ่าสวัสดิ์นายกแพทยสภาพร้อมคณะกรรมการแพทยสภาเรียกร้องให้ตรวจสอบกระบวนการจัดการเลือกตั้งกรรมการแพทยสภาหลังพบความผิดปกติหลายประการที่อาจกระทบต่อความสุจริตและโปร่งใสเขาบอกว่าเลือกตั้งสุจริตโปร่งใสหรือไม่นะในหนังสือที่ยื่นถึงผู้ที่เกี่ยวข้องระบุประเด็นสำคัญหลายข้อที่สร้างข้อกังขาในกระบวนการเลือกตั้งค่ะเช่นผู้สมัครมีส่วนเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการซึ่งก็เป็นผู้ดูแลการเลือกตั้งโดยตรงไม่มีการเปิดเผยทะเบียนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทำให้ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่ามีการสวมสิทธิ์หรือรายชื่อผู้เสียชีวิตหรือไม่บัตรเลือกตั้งไม่ถึงมือสมาชิกจำนวนมากค่ะโดยพบว่าเป็นการคืนซองบัตรเลือกตั้งนะคะหลายพันฉบับเนื่องจากการจ่าหน้าผิดพลาดนั่นเองค่ะแล้วก็ยังมีระบบเลือกตั้งออนไลน์ไร้มาตรฐานความปลอดภัยบริษัทที่รับผิดชอบไม่ได้ผ่านการตรวจสอบและรับรองจากผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยค่ะการสำรวจก็พบว่าแพทย์กว่า 46% ค่ะไม่ได้รับบัตรเลือกตั้งแม้แจ้งที่อยู่ถูกต้องขณะเดียวกันค่ะมีรายงานว่าบัตรเลือกตั้งหลายพันฉบับถูกตีคืนจากไปรษณีย์ค่ะซึ่งสร้างความสงสัยว่าเกิดความผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจหรืออาจเป็นการจงใจสร้างความได้เปรียบเสียเปรียบนะโดยทีมเพื่อแพทย์เสนอ5มาตรการเพื่อความโปร่งใสคือได้แก่1ค่ะเปิดเผยรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะพร้อมเลขใบประกอบวิชาชีพผ่านเว็บไซต์ตรวจสอบการส่งบัตรเลือกตั้งถึงมือแพทย์ทุกคนและรายงานผลอย่างโปร่งใสค่ะขยายเวลานับคะแนนจนกว่าสมาชิกทุกคนจะได้รับบัตรเลือกตั้งครบถ้วนนะคะแล้วก็มีการตรวจสอบบัตรคะแนนเลือกตั้งทุกใบนะคะต่อหน้าสื่อมวลชนเพื่อยืนยันความถูกต้องสุ่มตรวจสอบบัตรคะแนน10%ค่ะโดยติดต่อเจ้าของบัตรเพื่อยืนยันสิทธิ์นั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะแพทย์หญิงอรพรรณค่ะก็ได้เปิดเผยบอกว่าการร้องเรียนเรื่องความไม่โปร่งใสในกระบวนการเลือกตั้งได้เริ่มต้นตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2567 แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีการตอบกลับหรือวินิจฉัยจากแพทยสภาหากปล่อยให้ความเงียบนี้ดำเนินต่อไปค่ะจะทำลายความเชื่อมั่นในระบบเลือกตั้งและองค์กรที่ควรเป็นต้นแบบแห่งความโปร่งใสค่ะทีมเพื่อแพทย์ได้เน้นย้ำนะบอกว่าการจัดการเลือกตั้งของแพทยสภาควรสะท้อนถึงความยุติธรรมและสุจริตโปร่งใสหากพบความไม่ชอบมาพากลใดๆควรเร่งแก้ไขและก็ชี้แจงต่อสังคมโดยเร็วค่ะในขณะที่กระแสเรียกร้องความโปร่งใสกำลังร้อนแรงสายตาของประชาคมแพทย์และสังคมเนี่ยกำลังจับจ้องไปที่การตัดสินใจของแพทยสภาว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะเพื่อฟื้นฟูความเชื่อมั่นแล้วก็ตอบสนองต่อข้อสงสัยของสมาชิกค่ะประกาศผลคะแนนผู้รับเลือกเป็นกรรมการแพทยสภาจนกว่าแพทย์จะได้รับบัตรลงคะแนนเลือกตั้งครบถ้วนนะซึ่งก็ยังมีบัตรลงคะแนนที่ส่งไม่ถึงแพทย์นะได้ปนเนี่ยก็มีการเอามาคืนแพทยสภาแล้วก็มีลักษณะบัตรที่ส่งไม่ถึงแพทย์กว่าพันรายกันเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะนายแพทย์อมรลีลารัศมีค่ะที่ได้เป็นประธานคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจที่สอบสวนจรรยาบรรณแพทย์โรงพยาบาลตำรวจกรณีรักษาการป่วยของนายทักษิณชินวัตรที่นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ 6 เดือนพร้อมทั้งได้นัดประชุมคณะอนุกรรมการในวันพฤหัสก็คือวันนี้นะคะเพื่อวางแนวทางการสอบสวนเรื่องดังกล่าวหลังจากที่คณะอนุกรรมการส่งหนังสือถึงแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจให้ส่งเอกสารรักษาตัวนายทักษิณมาให้คณะอนุกรรมการทั้งหมดค่ะและเมื่อวันที่ 15 กันยายนเมื่อวานนี้เนี่ยนะก็ได้มีการประกาศผลเลือกตั้งบอร์ดแพทยสภาชุดใหม่ 35 คนค่ะซึ่งจะต้องเข้ามารับเรื่องตรวจสอบประเด็นชั้น 14 ต่อจากชุดเก่าที่มุ่งมั่นนะเอาผิดคดีนี้อย่างเต็มที่ค่ะซึ่งกรรมการชุดใหม่นี้ก็อาจมีผลนะกับทิศทางของคดีนี้ด้วยเช่นกันค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีได้เปิดเผยนะบอกว่าเพื่อนแพทย์ในฐานะสมาชิกแพทยสภาค่ะได้มีการส่งจดหมายเนี่ยนะมาให้นะได้อ่านแล้วก็มีการบทสรุปที่สำคัญนะคะที่เขาได้วิเคราะห์ทางการแพทย์เนี่ยนำมาให้อ่านกันนะคะดูแล้วถ้าทุกอย่างตรงไปตรงมาคณะที่ช่วยทักษิณน่าจะรอดยากนะปี 2568 เป็นปีแห่งความจริงต้องปรากฏค่ะซึ่งในจดหมายที่ถูกส่งมาฉบับเดียวกันนี้ค่ะก็มีอีกหัวข้อที่น่าสนใจก็คือแพทยสภามีผู้บริหารบางคนเป็นเสื้อแดงนะโดยรายละเอียดในหัวข้อดังกล่าวเนี่ยก็มีทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันค่ะแต่ขอหยิบยกข้อความในข้อที่ 6 มาเปิดเผยนะโดยมีรายละเอียดค่ะระบุว่าเนื่องด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินจากพรรคเพื่อไทยมีความสัมพันธ์กับนายทักษิณชินวัตรและมีนางสาวแพทองธารชินวัตรบุตรสาวเป็นหัวหน้าพรรคและนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาและก็เนื่องด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินเป็นสภานายกพิเศษของแพทยสภานะคะโดยตำแหน่งนะคะก็เป็นโดยตำแหน่งเลยนะคะอีกทั้งกรรมการแพทยสภาบางท่านหรือผู้บริหารของแพทยสภาบางท่านค่ะมีผลประโยชน์อันเกี่ยวเนื่องกับพรรคการเมืองบางพรรคนะซึ่งในจดหมายได้เจาะจงชัดเจนว่าพรรคไหนแต่เราขอไม่พูดถึงแล้วกันนะคะซึ่งทำให้การสอบสวนคดีจริยธรรมนี้ล่าช้าและอาจส่งผลต่อการตัดสินไม่ชอบทั้งที่ปรากฏข้อสงสัยต่อมาตรฐานวิชาชีพเวชกรรมของแพทย์ผู้ถูกร้องจากประชาชนจำนวนมากนะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ประชาชนคนไทยเนี่ยทุกคนเนี่ยนะก็ควรจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ